สวัสดีครับทุกคน กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโซเชียลมีเดียทันทีสำหรับการปรากฏตัวของ Bruno Mars ในคอนเสิร์ต Deadline World Tour in L A ของสาวๆ BLACKPINK และรายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้ครับ ใครจะไปคิดล่ะครับว่าคอนเสิร์ต Deadline World Tour in L A ของสาวๆ BLACKPINK จะมีระดับ วี วี ไอ พี ระดับมหาเทพอย่าง Bruno Mars มาเป็น Special Guest ในคอนเสิร์ต Deadline World Tour in L A ของสาวๆด้วย แต่ประเด็นในโซเชียลมีเดียน่ะมันก็ไม่ได้มีแค่เสียงชื่นชมสิครับ ฝ่ายแรกที่มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันบอกว่า โอ้ย ใครจะไปคิดจริง ๆ ว่าคืนที่ สอง ของคอนเสิร์ต BLACKPINK Deadline World Tour ที่ SoFi Stadium ใน L A จะกลายเป็นตำนานแบบนี้ แบบอยู่ดีๆ Bruno Mars ก็โผล่มาแบบสดๆ หน้าตาเฉย เดินขึ้นเวทีเลยจ้า แบบไม่มีป้ายบอกล่วงหน้า ไม่มีข่าวลือ ไม่มีใครคาดคิด ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าอะไรทั้งนั้น คนดูคึกกรี๊ดลั่น ระดับแก้วหูแตกจริงไม่จกตา คืออารมณ์มันประมาณว่า Rosé กำลังร้องอยู่แบบอินอินโรแมนติกโรแมนติกอยู่เลย จู่ๆไฟเวทีก็เปลี่ยนจังหวะเป็นเพลง APT แล้วอารมณ์แบบเวทีเต็มไปด้วยแสงสีชมพูจากจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแสงสีชมพูคล้ายๆมี เอ็ม วี ของเพลง APT อะครับทุกคน ทีนี้ไอตอนที่ Rosé ร้องท่อนแรกเนี่ย บอกตามตรงว่า ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีใครมาร้องด้วย แต่พอแท่นไฮดรอลิกเลื่อนขึ้นมาเท่านั้นแหละ oh my god บอกเลยว่าไอ้แท่นไฮดรอลิกนี่แหละ ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกม เพราะโมเมนต์ที่บรูโน่มาโผล่มา มันไม่ใช่แค่เดินขึ้นมาปกติธรรมดานะ มันคือการโผล่ขึ้นมาจากใต้เวที โดยระบบไฮดรอลิก ยกตัวแบบเท่สุดๆ ตอนแรกสารภาพตามตรงเลย ผมไม่อยากเชื่อสายตา คิดอยู่ในใจ ใช่ปะวะ ใช่บรูโน่มาจริงปะวะ พอเวทีไฮดรอลิกขึ้นมาสุดเท่านั้นแหละ เฮ้ย นี่มันของจริงนี่หว่า ใครจะไปคิดว่าบรูโน่มา ผู้ที่ได้ชื่อว่า Prince of Pop จะมาเป็นแขกพิเศษ ร่วมร้องเพลง APT กับ Rosé ในการแสดงโซโล่ของเธอ บนเวที SoFi Stadium ใน L A และนี่คือเขาซึ่งเป็นตัวจริง เสียงจริง แบบไม่ใช้stand-in หรือตัวแสดงแทนเลยครับ คือผมดูในคลิปนะครับ คนดูคือแบบ ยืนกรี๊ดจนลืมหายใจ แบบ stun ไป ห้า วิ แล้วถึงได้ร้อง เฮ้ยบรูโน่มา คือโมเมนต์นั้นมันเป็นอะไรที่แบบทั้งตื่นเต้น ทั้งว้าวเลยครับ ใครจะไปคิดซื้อบัตรมาดูคอนเสิร์ต BLACKPINK แต่ได้ดูบรูโน่มาด้วย คือบรรยากาศตอนดูคอนเสิร์ตเต็มไปด้วยความสนุกสนานมากเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ทั้งคู่กอดคอกัน หรือวิ่งไปทั่วเวที นี่ต้องถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ใน Deadline World Tour ของสาวๆ ในครั้งนี้ครับ แต่แน่นอนว่าเมื่อการแสดงนี้สิ้นสุดลง ในกระแสโซเชียลมีเดียนี้แทบแตกเลยครับ มีการแสดงความคิดเห็นกันแบบดุเดือด แบ่งเป็นสองขั้วหลัก ฝ่ายแรกคือโซเชียลมีเดียแตก เสียงชื่นชมทุกแพลตฟอร์ม ทุกแฮชแท็ก ทุกบรรทัดในคอมเมนต์คือกรี๊ดลั่นสนั่นเรียลไทม์ แฮชแท็ก Bruno Cross Rose ติดเทรนด์ทั่วโลกในไม่กี่นาที มีคนโพสต์คลิปโมเมนต์เวทีไฮดรอลิกขึ้น พอเห็นบรูโน่แล้วน้ำตาซึม แฟนคลับโรเซ่ทวีตกันเป็นหมื่นๆว่าโรเซ่ไม่รู้เลยจริงๆ ดูสีหน้าเธอสิ แฟนๆ ของบรูโน่มาก็ไม่ยอมแพ้ ทวีตไปว่า "This is the most legendary pop crossover of the decade" คืออารมณ์เหมือนกับว่าเป็นโมเมนต์แบบโคตรเดือดโคตรตรงใจ มันไม่ใช่แค่การโผล่มาร้องเพลงด้วยกันเท่านั้น แต่มันคือการที่บรูโน่มา นักร้องระดับตำนาน Grammy winning เจ้าของเพลงระดับ Diamond Certified มาปรากฏตัวสดๆ กับโรเซ่บนเวที World Tour in L A ของสาวๆ BLACKPINK แฟนบรูโน่มาส่วนมากจะเป็นสายอเมริกา ส่วนแฟนโรเซ่และ BLACKPINK เป็นสาย K-pop อินเตอร์ผสมเกาหลี แล้วจู่ๆทั้งสองฝั่งมาเจอกันบนเวทีจริง ๆ แบบไม่มีใครคาดคิด มันเลยทำให้เกิดโมเมนต์แบบโคตรเรียว โคตรเจ๋ง แต่อีกเสียงจากโซเชียลมีเดียกลับบอกว่า เออเฮ้ยเดี๋ยวนะ Deadline Tour นี่มันคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ทั้งวงมันใช่เหรอ แล้วจู่ๆบรูโน่มาโผล่มาเซอร์ไพรส์กลางเวที แต่ดันโผล่มากับโชว์ของโรเซ่คนเดียวเนี่ยนะ ร้องเพลงคู่กันสองคนท่ามกลางสปอตไลท์ มันก็แบบ อ้าว นี่มันโรเซ่โซโล่คอนเสิร์ตหรือเปล่าเนี่ย แฟนๆ บางคนก็ออกแนวขำๆ แต่บางคนก็เริ่มจริงจังนะครับ เพราะคอนเสิร์ตนี้เป็นของ BLACKPINK ทั้งวง ไม่ใช่ของโรเซ่เพียงคนเดียว คือมันไม่แฟร์กับ member คนอื่นหรือเปล่า ถ้าอีก สาม คนไม่ได้รับอะไรพิเศษแบบนี้ ควรจะมีความเท่าเทียมในโชว์โซโล่ของแต่ละคน ในขณะที่ความเห็นบางความเห็นก็เดือดมากครับ เช่นบอกว่า จริง ๆ แล้วการแสดงโชว์โซโล่น่าจะเกิดจากความสามารถของศิลปินเองมากกว่า ไม่ใช่ว่าให้แขกพิเศษมาทำให้โซโล่ได้แสงได้สปอตไลท์ ผมอ่านแล้วถึงกับต้องซูดปากเลยทีเดียว ความเห็นหนึ่งบอกว่า มีความรู้สึกว่า member คนอื่นไม่ได้รับสปอตไลท์แบบนี้ คือในฐานะแฟนวงมันก็อดคิดไม่ได้อะว่า แล้วลิซ่าจีซูเจนนี่จะมีโมเมนต์พิเศษแบบนี้กับแขกรับเชิญบ้างไหม หรือมันจะกลายเป็นโชว์ที่ดันโรเซ่มากที่สุดใน Deadline Tour สำหรับความรู้สึกผมนะ การที่พี่บรูโน่มาเป็นแขกพิเศษของโรเซ่บนเวที Deadline ที่ แอล เอ ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรหรอกครับ เพราะคอนเสิร์ตนี้ยังเหลืออีกหลายเมืองหลายประเทศทั่วโลก ให้สาวๆ ไปแสดงอีกเยอะมากจ้า ใครจะไปรู้ที่เวทีอื่น อาจจะมีศิลปินระดับโลกคนอื่นมาโผล่เซอร์ไพรส์บ้างก็ได้ บางที่อาจจะเป็นแขกพิเศษของลิซ่า จิซูหรือเจนนี่ หรืออาจจะได้เห็นโมเมนต์พิเศษแบบนี้กับ member คนอื่นๆ ในโชว์ต่อๆไปก็เป็นได้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Bruno มา cross Rosé มันคือโมเมนต์ระดับ Legendary ก็จริง แต่การที่โผล่มาในคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ทั้งวง มันเลยทำให้แฟนๆ รู้สึกว่า balance ของโชว์มันเสียไปนิดนึง คนที่รักโรเซ่ก็คืออารมณ์แบบฟินตาแตก คนที่รักทุก member เท่าๆกัน จะมีความคาใจนิดๆว่าแบบแบบนี้ก็ได้เหรอวะ แต่ผมเชื่อว่านี่คืออีกหนึ่งในโมเมนต์ที่โลกจะจำในการแสดง World Tour ของสาวๆ อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียส เอาส่วนใครที่รู้สึกว่าปลื้มมากแม่ รู้สึกอินมากๆ เห็นโมเมนต์นี้เป็นระดับตำนานในประวัติศาสตร์ K-pop Cross Pop และรู้สึกว่าโรเซ่เสียงเธอเข้ากับบรูโน่สุดๆ ก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ และใครที่รู้สึกว่า เออมันหลุดธีมของ Deadline Tour ของ BLACKPINK ไปนิดนึง เพราะคอนเสิร์ตนี้ขายในนาม BLACKPINK แต่โมเมนต์นี้กลายเป็นของโรเซ่คนเดียว ซึ่งดูแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อย balance สักเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนที่เป็น โอ ที โฟร์ หรือรัก member คนอื่นๆ ก็มาคอมเมนต์กันได้จ้า ส่วนใครที่คิดว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ที่สวยงามมากนะ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามันไม่ถูกที่ถูกเวลา คือถ้าโมเมนต์นี้ไปอยู่ในงานอย่าง Rose Solo Stage หรือ Surprise Festival จะ perfect และดีกว่านี้ แต่พอมาอยู่ในโชว์ของ BLACKPINK มันเลยรู้สึกไม่แฟร์กับ member คนอื่น แม้จะไม่ตั้งใจก็ตาม ก็มาพูดคุยกันได้ คลิปนี้ไปก่อนจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการแสดงบนเวทีของลิซ่าในวันที่ สอง ของ Deadline World Tour in LA รับรองแซบไฟลุกแน่นอน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ